بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใน ช่วงของเวลาการอธิบายหนังสืออุซูลุซซุนนะฮ์ ลิลอิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดี ซึ่ง หนังสือนี้ควบคู่ไปกับการอธิบายของ หนังสือตะมามุลมินนะห์ฟีชัรฮิอุซูลุซซุนนะห์ ของฟะดีละตุชเชคอัดดอกเตอร์อับดุลลอฮ์บินอับดุลเราะฮีมอัลบุคอรี พี่น้องครับ เรื่องราวที่ท่าน อิหม่ามอัลฮุมัยดีอบีบักรอัลฮุมัยดีได้พูดไปนั้น ผมเองจะขอนำเอาประเด็นสุดท้ายที่ท่านอิหม่ามฮุมัยดี ได้พูดไว้ในริซาละห์หนังสือ หรือว่าจุลสารของท่าน เล็กๆที่ได้มีการนำเอามาอธิบายโดยท่าน เชคอับดุลลอฮ์บินอับดุลเราะฮีมอัลบุคอรี แต่วันนี้จะขอข้ามช็อตไปสู่การพูดถึงประเด็นสุดท้าย ซึ่งเป็นประเด็นที่ท่านอิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดีได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของอัลฮัจญ์นะครับ ก็เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกเพียงไม่กี่วันนี้นะฮะ มันเป็นช่วงที่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธา ทั้งโลกก็จะพากันเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ และเรื่องราวของอัลฮัจญ์ เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบดีว่าเป็นรุกลหนึ่งในรุกล5ประการของอิสลาม เราก็มาดูกันว่าเนื้อหาที่ท่าน อิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดีได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับ ว่าเรื่องหลักการศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮัจญ์นั้น ท่านได้พูดอะไรเอาไว้บ้างนะครับท่านเป็นบุคคลในยุคที่ฮิจเราะห์ ศักราช220นะครับเสียชีวิต ก็จะขอเริ่มต้นนะครับในเนื้อหาที่ท่านได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะอัมมัลฮัจญุ ฟะมันวะญะบะอะลัยฮิวะวะญะดัสซะบีละอิลัยฮิ วะญะบะอะลัยฮิ สำหรับเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น ผู้ใดที่ ตกหนัก ที่จะต้องรับภาระของการปฏิบัติ ฮัจญ์ ซึ่งเขาเป็นผู้ที่พบเรื่องของ หนทางในการที่จะเข้าสู่การปฏิบัติฮัจญ์ ก็ถือว่าการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเป็นวาญิบสำหรับเขา พูดง่ายๆว่า ท่านอิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดีได้ทิ้งประเด็นสุดท้ายในริซาละห์ของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างความเข้าใจ แก่บรรดาผู้ศรัทธาในยุคอดีตตั้งแต่ยุคประมาณ200กว่าปีให้รู้ว่า เรื่องของฮัจญ์นั้นเป็นเรื่องวาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถ และท่านก็ได้กล่าวต่อไปว่าวะลายะญิบุอะลัยฮิฟีอามิฮิ ซาลิกะ ฮัตตาลายะกูนะละฮูมินฮุบุดดุน และเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นที่ผู้มีความพร้อมจะต้องปฏิบัติฮัจญ์ เมื่อมีพร้อมในปีนั้นแล้ววาญิบจะต้องปฏิบัติในปีนั้นให้เสร็จภารกิจของการทำฮัจญ์ หมายความว่า เมื่อไหร่ที่เขาพบกับ อิสติตออัสซาบีลความพร้อมในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ครบตามเงื่อนไข แต่เรื่องของเวลาเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องบังคับว่าเอาแล้วนะ ปีนี้ ท่านอยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่จะต้องประกอบพิธีฮัจญ์แล้วทรัพย์สิน ร่างกาย ความสมบูรณ์ ในเรื่องของการ มีเสบียงในการเดินทางเรื่องของ พาหนะในการเดินทางไปแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ทางบ้านมีความพร้อมเพราะนั้นปีนี้จำเป็นจะต้องปฏิบัติฮัจญ์แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านพูดประโยคเอาไว้ว่าวะลาญะญิบุอะลัยฮิฟีอามิฮิ ไม่จำเป็นสำหรับผู้ที่มีความพร้อมในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ว่าจะต้องรีบปฏิบัติฮัจญ์ในปีนั้นเลย ซาลิกะฮัตตาลายะกูนะละฮูมินฮุบุดดุน ก็เพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระบังคับให้เขาต้องปฏิบัติโดยเร่งด่วนทันที มาตาอัดดาฮุกานะมุอัดดิยันและเมื่อใดที่ คนคนหนึ่งเขามีความพร้อมเขาต้องการจะปฏิบัติฮัจญ์ในวันใด ปีไหนก็ตามเมื่อเขาได้ปฏิบัติตามที่เขา มีความปรารถนาจะปฏิบัติก็ถือว่าได้ชื่อว่าเป็นมุอัดดิยันปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วในฐานะที่มีความ พร้อมแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องระยะเวลาของ การปฏิบัติฮัจญ์อาจจะเป็นปีหนึ่งปีใดก็ได้ที่เขานั้นตกลงปรงใจว่าจะประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนั้น วะลัมยะกุนอาซิมันฟีตะคีริฮิ ไม่เป็นความผิดนะครับไม่เป็นโทษแต่อย่างใดที่เขาอาจจะ เลื่อนระยะเวลาไปให้มันล่าช้าไปสักหน่อยหนึ่งคือปีนี้พร้อมก็จริงแต่ว่า อาจจะยังไม่อยากจะไป ไอ้การที่เขาไม่อยากจะไปในปีนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุผลอื่นๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิสติตออะห์ของเขาในด้านต่างๆก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นนั้นทำความผิด อิซาอัดดะฮุกะมากานะอาซิมันฟิซะกาตซึ่งจะไปเปรียบเทียบกับคนที่ มีเรื่องของทรัพย์สินที่จะต้องจ่ายซะกาตครบสมบูรณ์แล้วครบโฮลครบนิสอบ นะครับปริมาณแล้วก็เวลาแล้วเนี่ย ถึงเวลาจะต้องจ่ายแล้วไม่จ่าย จะเอาไปเทียบว่าถ้าคนไม่จ่ายซะกาตในปีนั้นๆ ในความพร้อมที่เขามีเรื่องของจำนวนนิสอบของซะกาตและก็จำนวนระยะเวลาของปี ว่าเหมือนกับการจ่ายซะกาตไม่จ่ายในปีนั้นถือว่าเป็นบาป อันนี้ต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับว่าการทำฮัจญ์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่มีความสามารถ แต่ไม่บังคับ ภายในปีนั้นทันที ซึ่งแตกต่างกับเรื่องของการจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาตนั้นให้ดูว่าทรัพย์สิน ของคนคนนั้นครบนิสอบหรือเปล่ามีชนิดต่างๆที่ต้องจ่ายซะกาต ในปริมาณที่ศาสนากำหนดเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็เรื่องของ ระยะเวลาข้อกำหนดว่าได้รวบรวมทรัพย์สินที่มีอยู่ตั้งแต่วันที่มีจนกระทั่งถึง วันนี้ในปีหน้าเนี่ยครบโฮลแล้วหรือยังอันนี้วาญิบต้องจ่ายภายในปีนั้นทันที لأن الزكاة حق للمسلمين مساكين حبسه عليهم เพราะว่าเรื่องของการจ่ายซะกาตนั้นเป็นสิทธิสำหรับบรรดามุสลิมีนทั้งหลายที่มีความยากจนขัดสน และเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องปฏิบัติ فكان آثما حتى ولو وصل إليهم เพราะการจ่ายซะกาตเมื่อถึงเวลาของเขาที่จะต้องจ่ายแล้วเขาไม่จ่ายเนี่ย มันก็เป็นความผิดที่จะต้อง รับโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่ละเลยในการจ่ายซะกาตตามเวลาที่ศาสนากำหนด ต่อมาท่านได้พูดไว้อีกว่าวะอัมมัลฮัจญุฟะกานะฟีมาบัยนะฮูวะบัยนะร็อบบิฮิ อิซาอัดดาฮุฟะกัดอัดดา เรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น มันเป็นเรื่องอิบาดะห์เฉพาะระหว่างตัวเขา กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดที่เขาได้ปฏิบัติ ตามข้อกำหนดของศาสนาในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์แท้จริงเขาก็ได้ทำหน้าที่ ในการปฏิบัตินั้นตามข้อกำหนดของอัลลอฮ์ไปแล้ว ฟะอินฮุวะมาตะ วะฮุวะวาญิดุนมุสตะตีอุน วะลัมยะฮุจญะ ซะอะลัรรจอะตะอิลัดดุนยา ลัมยะฮุจญะ และเมื่อถ้าเกิดว่าเขาได้เสียชีวิตไปเนี่ย ในสภาพที่เขาเองก็มีความพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างตามเงื่อนไข และเขาก็ ไม่ได้ประกอบพิธีฮัจญ์ทั้งที่มีความพร้อม ซะอะลัรรจอะตะอิลัดดุนยาอัยยะฮุจญะ ท่านอิหม่ามฮุมัยดีได้พูดว่าคนที่อยู่ในสภาพเช่นนี้เนี่ยเมื่อเขาตายไปในวันกิยามะห์นะครับ เขาจะร้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระองค์อัลลอฮฺ ได้โปรดให้เขากลับไปมีชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยเถิดเพื่อที่จะได้ไปทำสิ่งที่เป็นวาญิบ ภาระของเขาก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ อันนี้เป็น คำพูดของท่านอิหม่าม อัลฮุมัยดีนะครับได้พูดถึงคนที่ละเลยหน้าที่ของการประกอบพิธีฮัจญ์ ในช่วงเวลาที่เขามีความพร้อมทุกด้านทรัพย์สินเงินทองมีครบ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ การเดินทางด้วยพาหนะ ก็มีความสะดวกปลอดภัยจากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น และผู้ที่อยู่ทางบ้านนั้นก็ได้รับการ จัดเตรียมเรื่องผู้ดูแลทดแทนเขาในขณะที่เขาเดินทางเนี่ย เขาไม่ได้ปฏิบัตินะครับเขาปล่อยให้เวลามันผ่านไป ในวันกิยามะห์ เขาจะร้องขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮฺได้โปรดให้เขา กลับไปมีชีวิตใหม่ด้วยเถิด ที่จะได้ไปทำ อิบาดะห์ที่สำคัญในการเป็นมุสลิมก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งตรงนั้นเองมันก็เป็นเรื่องชี้ให้เห็นว่าการร้องขอกับอัลลอฮ์ในเวลาที่ หมดไปแล้วโอกาสที่เคยมีก็ผ่านไปแล้วก็คือ ได้ตายจากโลกดุนยาไปแล้ว ก็จะต้องนึกเสียดายกับ อามานะห์ในรุกลหนึ่งที่ตัวเองได้ละเลยไปก็จะไปร้องขอทั้งครั้งที่การร้องขอนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ วะยะญิบุลิอะห์ลิฮิอัยยะฮุจญูอันฮุ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจอีกประการหนึ่งก็คือ สำหรับเพื่อนพี่น้องของเขาซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดที่เป็นวาริสของเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะ ทำฮัจญ์แทนเขาได้ วะนารจูอัยยะกูนะซาลิกะมุอัดดิยันอันฮุ ซึ่งก็หวังไว้เช่นเดียวกันว่า เขานั้นจะได้รับการประกอบพิธีฮัจญ์ ทดแทน จากบุคคลที่เป็นญาติใกล้ชิดของเขา กะมาลาวกานะอะลัยฮิดัยนุนฟะกูดียะอันฮุบะอดะเมาติฮิ มันก็เปรียบเสมือนกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีหนี้สินติดค้างอยู่ ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการชดใช้หนี้สิน ที่เขามีอยู่เนี่ย ก็คือให้คนที่เป็นวาริสของเขาหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว นี่คือนัสตัวบทนะครับในริซาละห์ของท่าน อิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดีได้พูดเอาไว้ ท่าน เชคอับดุลลอฮ์บินอับดุลรอฮิมอัลบุคอรีก็นำเอา ฟักเราะห์ที่ท่านอิหม่ามฮุมัยดีได้พูดเอาไว้นี้มาอธิบาย ในรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราเกิดความเข้าใจว่าคนในยุคสลัฟเวลาเขาสอนเรื่องของ ศาสนาถึงแม้ว่าเนื้อหาในคำพูดนั้นไม่มากมาย แต่ว่ามันแฝงไปด้วย ความเชื่อความเข้าใจหลักศรัทธาที่ถูกต้องอยู่ในคำพูดของอุลามะในยุคอดีตนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าท่านเชคอับดุลลอฮ์ อับดุลรอฮีมอัลบุคอรีได้อธิบายเรื่องของ ริซาละห์ที่ท่านอิหม่ามอบีบักรอัลฮุมัยดีได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์อย่างไรบ้าง เราก็มาเริ่มกันนะครับในคำอธิบาย ท่านบอกว่า สิ่งที่ท่าน อิหม่ามฮุมัยดีได้พูดเอาไว้ ก็คือว่าอัมมัลฮัจญุฟะมันวะญะบะอะลัยฮิวะญะดัสซะบีละอิลัยฮิ วะญะบะอะลัยฮิฮัตตาลายะกูนะละฮูมินฮุบุดดุน มะตาอัดดะฮุกานะมุอัดดียัน ท่านก็บอกอัลฮัจญุอะฮัดุน มาบานียัลอิสลามิอัลคัมซะติวะอัรกานิ เรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น เป็นหนึ่งในกฎเกณฑ์รุกลของศาสนาอิสลาม หนึ่งในห้าประการที่มีความสำคัญ เรียกว่าจะปฏิเสธเรื่องของการ ทำฮัจญ์นั้นเหมือนกับเราปฏิเสธกฎเกณฑ์หนึ่งของการเป็นมุสลิมไปเลยนะครับเป็นหนึ่งในรุกล ทั้งห้า เราก็ทราบดีว่ารุกลอิสลามนั้นมีกี่ประการอะไรบ้าง เราก็ทราบดีนะครับท่องจำกันมาตั้งแต่เด็กๆก็คือ อันตะฮุดดัลบัยตลิมันอิสตออิลัยฮิซะบีละคือประการที่ห้านี่คือคน ที่เป็นมุสลิมนั้นจะต้องประกอบพิธีฮัจญ์สำหรับผู้ที่มีความสามารถ อันนี้คำอธิบายก็คือ ก็มาฟิลหะดีษลวาริดฟิศซอฮีฮัย ความเชื่อดังกล่าวเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของรุกนอิสลามนี้ก็มีปรากฏอยู่ในหะดีษซอฮีฮ์โดยงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม บุนิยัลอิสลามุอะลาคัมซิน ซึ่งอิสลามนั้นถูกตั้งอยู่บนรากฐาน5ประการ วะฟีฮิหนึ่งใน5ประการนั้นก็คือวะฮัจญิลบัยติลิมันอิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา ก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ณที่บัยตุลลอฮ์ สำหรับผู้ที่มีความสามารถที่จะเดินทางไปสู่การประกอบพิธีฮัจญ์ เชคอัลบุคอรีได้อธิบาย นะครับจากเนื้อหาดังกล่าวก็คือท่านได้กล่าวว่าวะกอดฟะรดะฮุลลอฮุจัลละวะอะลา อะลาอิบาดิฮิลิมานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตั้งข้อกำหนดฟัรดูแก่มวลเบาของพระองค์ ที่จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์บนความสามารถที่จะเดินทางไปถึงได้ ฟะกอละจัลละซิกรุซึ่งในอัลกุรอานก็เป็นเครื่องยืนยันเกี่ยวกับคำสั่งคำบัญชาของพระองค์ พระองค์ได้กล่าวว่าวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยติลิมามันอิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา เป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์ เมื่อเขามีความสามารถที่จะเดินทางไปถึงนะครับในซูเราะห์อาลอิมรอนอันนี้เป็นอายะห์อัลกุรอานที่ยืนยันถึงฮุกกมเรื่องของวุญูบุลฮัจญ์ลิมันอิสตออะ การประกอบพิธีฮัจญ์สำหรับคนที่มีความสามารถ ฟะวุญูบุอาดาอิลฮัจญ์มัชรูตุนบิลอิสติตออะ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ กฎเกณฑ์ของข้อบังคับในการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น ถูกวางเงื่อนไขเอาไว้ก็คือเรื่องของอัลอิสติตออะห์ ก็คือความสามารถ เราจะพบว่าหลักการของอิสลามเนี่ย สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นตัวบทหลักการที่เราเรียนรู้ รับทราบเข้าใจตั้งแต่เรื่องของ ฟัรดูเรื่องของวาญิบ คำสั่งของอัลลอฮ์ จะต้องผ่านความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นหน้าที่จะต้องปฏิบัติ แต่เมื่อเขาได้ปฏิบัติเนี่ย คำว่าหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัตินั้นการบังคับที่จะต้องทำอย่าง ถูกต้องตามบัญชาชัยนั้น มันก็ไม่ได้ถูกบังคับแก่คนทุกคนไปว่าจะต้อง ทำให้ได้ตามเงื่อนไข1 2 3 4 5ถ้าหากว่าขาดกฎหนึ่งกฎใดไปถือว่าไม่ได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูหรือวาญิบ บางครั้งอาจจะพบว่า เรื่องรุกลของคนที่จะต้องทำฮัจญ์เงื่อนไขต่างๆของผู้ที่ประกอบพิธีฮัจญ์นั้น บางทีมีทรัพย์มีสินแล้วแต่สุขภาพไม่ดี เงื่อนไขดังกล่าวก็ถือว่าถูกยกเลิกไป รวยก็จริงแต่ว่าสุขภาพไม่ไหวที่จะเดินทางไปได้ หรือบางคนสุขภาพแข็งแรงดีแต่ทรัพย์สินมีไม่พอในการเดินทางก็ไม่วาญิบสำหรับเขา หรือบางคน มีปัญหาเรื่องการเดินทางมีสงครามกำลังเกิดการ นองเลือดกันรบกันอย่าง เรียกว่าใครเดินทางผ่านเส้นทางที่จะไปสู่มักกะฮ์ ก็ถือว่าเขานั้นจะต้องเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตก็ไม่เป็นวาญิบสำหรับคนคนนั้น นี่คือตัวอย่างง่ายๆว่า คำว่าฟัรดูหรือว่าวาญิบที่จะเกิดขึ้นกับคนที่จะต้องประกอบพิธีฮัจญ์นั้น มันอาจจะปฏิบัติได้ ตามเงื่อนไขบางประเด็นแต่ว่าขาด เงื่อนไขบางเงื่อนไขก็ถูกยกเลิกในภาระหน้าที่นั้นไป เราก็มาดูคำอธิบายที่บอกว่าการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นมันมีเงื่อนไขอยู่หลายประการก็คือเรื่องของอัลอิสติตออะ อัลอิสติตออะเนี่ยเรียกว่าความสามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้นั้นคืออะไรบ้าง มาชูรูตินอุครอซึ่งควบคู่ไปกับเงื่อนไขต่างๆหลายประการ มุบัยยะนะตินอะลาวุญูบิลฮัจญ์อะลัลอับไลซะฮาซาเมาดิอะบัสติฮาท่านเชคอับดุลลอฮ์บุคอรีก็ได้อธิบายว่า หน้าที่หรือวาญิบที่จะต้องประกอบพิธีฮัจญ์ แก่บ่าวผู้ศรัทธานั้นณ ตำราแห่งนี้นะครับสถานที่นี้ก็คง ไม่มีเวลาพอในรายละเอียดที่จะต้องนำเอามาพูดถึงเกี่ยวกับ การประกอบพิธีฮัจญ์โดยละเอียด ซึ่งฮัจญ์เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะเรียนกันจริงๆตั้งแต่ต้นยันจบนั้นมีรายละเอียดมากมายซึ่งเป็นข้อประเด็นที่เป็นความสำคัญตั้งแต่เรื่อง ฟัรดูรุกล เรื่องของ สิ่งที่เป็นซุนนะห์เรื่องของที่เป็น เรียกว่า งานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการทำฮัจญ์เนี่ยเป็นรายละเอียดข้อปลีกย่อยเยอะมากแต่ท่านก็บอกว่า ไลซะฮาซัลเมาดิอบัสตฮา นัศอะลัยฮิอะฮลุลอิลม์ ซึ่งก็บอกว่าคง ไม่มีเวลาพอนะครับหรือว่าไม่เหมาะสมที่จะนำเอารายละเอียดของการประกอบพิธีฮัจญ์นั้น มาพูดในตำราเล็กๆของท่านณช่วงนี้ซึ่งตามที่นักวิชาการได้อธิบายเอาไว้อย่างมากมาย แต่ท่านจะพูดถึงว่าภาระหน้าที่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย จะต้องรับผิดชอบว่าหน้าที่ของการทำฮัจญ์นั้น มีกฎเกณฑ์อย่างไรเท่านั้นเองนะครับ فلو كان الإنسان مستطيعا لكنه غير بالغ เป็นการสมมตินะครับหากว่าคนคนหนึ่งมีความสามารถ แต่ว่ายังไม่อาเกนบาเล็กอายุแค่ 4-5 ขวบ 6-7 ขวบ ยังไม่อาเกนบาเล็กแต่ไม่อิสติตออะห์ความสามารถอย่างอื่น เพียบพร้อมไปหมดเลยแต่อายุยังน้อยเนี่ย ก็ไม่เป็นหน้าที่อะไรที่เด็กคนนั้นจะต้องถูกนำไปประกอบพิธีฮัจญ์ แต่ถามว่าเราจะเอาลูกของเราซึ่งยังไม่อาเกนบาเล็กไปทำฮัจญ์นั้นได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดแต่ถามว่าเด็กคนนี้ อายุเขาแค่ 7-8 ขวบเขายังไม่อาเกนบาเล็กการทำฮัจญ์ของเขาซึ่งไปกับพ่อกับแม่เนี่ยจะถือว่าฮัจญ์เขาหมดเขาพ้นแล้วหรือยัง คำตอบก็คือยังไม่พ้นครับ อาจจะมีผลบุญที่ได้นะจากพ่อจากแม่ที่ทำให้เขานั้นไปประกอบพิธีฮัจญ์ แล้วก็เอาลูกเอาหลานไปเนี่ยแต่ก็ยังไม่พ้นฟัดดูสำหรับลูกของเขาซึ่งยังไม่อาเกนบาเล็กนั่นเอง ฟะลายะญิบุอะลัยฮิไม่จำเป็นที่เด็กคนนั้นที่ยังไม่อาเกนบาเล็กจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ เอากานะมารีดอนวะวะญะดัซซาดะวัรรอฮิละตะวัลมาละอัลลซียุบัลลิกุฮู หรือว่าไอ้คนคนนี้นะปรากฏว่าร่างกายสุขภาพเนี่ยไม่เหมาะสมในการที่จะเดินทางไปตากตำในการประกอบพิธีฮัจญ์ เช่นมีอะไร มีเรื่องของปัจจัยที่จะเดินทางคือเงินพร้อมครบตามเงื่อนไขที่จะต้องจ่ายค่าแซะ ค่าเครื่องบิน อุปกรณ์ต่างๆที่จะนำไปใช้ในระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์เรียกว่าอัซซาด วะรอฮิละ แล้วก็ พาหนะที่เดินทางไปเป็นพาหนะที่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่า จะต้องใช้การเดินทางที่มัน สร้างความลำบากจน คิดว่าไม่เหมาะสมที่จะทำให้ฮัจญ์ของเขานั้นเกิดขึ้นอย่างสะดวก อันบางครั้งเราก็เห็นว่า คนทำฮัจญ์บางคนนี่บางครั้งก็ไปสร้างภาระอะไรที่มัน เกิน ความเหมาะสม เราอาจจะบอกว่าเอาละถ้าท่านอยากจะทำเช่นนั้น อยากจะเดินเท้าไปทำฮัจญ์ก็ไม่ได้ห้าม แต่ถามว่าการเดินเท้าไปทำฮัจญ์เนี่ย มันเป็นวาญิบสำหรับท่านไหม เป็นความจำเป็นที่ต้องในเมื่อไม่มีพาหนะที่จะไปเครื่องบิน ก็ไม่อยากจะไปนะอยากจะเดินเท้าไปหรืออยากจะถีบจักรยานไป เราจะไปอ้างว่านั่นคือภาระ ในการทำฮัจญ์ของท่านหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่วาญิบสำหรับท่านและที่บอกว่า ถ้าจะไปฮัจญ์ทั้งทีเนี่ยขอ เรียกว่าพีความพยายามอย่างสดๆหน่อยเดินไปอย่างเงี้ย หรือว่าว่ายน้ำข้ามทะเลไปทำฮัจญ์ในยุคหลังก็มีการ เรียกว่าฮิตติดกระแสการ ถีบจักรยานไปทำฮัจญ์ ดีไหมล่ะครับถ้าหากว่าอยากกระทำก็ดีถ้าหากว่าต้องการจะกระทำนะทำได้ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด ถามว่าการถีบจักรยานไปทำฮัจญ์เนี่ย มันคือ อิสติตออะห์ของเขาที่ถูกบังคับได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะไป เอาความรู้สึกของคนที่ชอบที่จะทำฮัจญ์ด้วยความยากลำบากโดยการเดินเท้าเปล่า โดยการอะไรถีบจักรยานไป บังคับกับคนอื่นด้วยว่าถ้าหากว่าท่านไปเครื่องบินไม่ได้ท่านก็ต้องถีบจักรยานไปนะหรือขับมอเตอร์ไซค์ไปหรือเดินเท้าไปถือว่าเป็นวาญิบสำหรับท่านนี้ต้องเข้าใจให้ดีนะฮะว่าคนที่เขา อยากจะ ใช้ความลำบากลักษณะของการเดินทางด้วยกับเดินเท้าหรือว่าถีบจักรยานหรือขับมอเตอร์ไซค์ไป ก็มันเป็นเรื่องความสมัครใจของเขาที่เขาอยากจะทำแต่ไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่เขากระทำเนี่ยไปบังคับคนอื่นว่า ถ้าหากว่าใครมีความสามารถเงินมีพร้อมทุกอย่าง ไม่นั่งเครื่องบินก็ต้อง ถีบจักรยานไปก็ต้องเดินเท้าไปก็ต้องว่ายน้ำข้ามทะเลแดงไปอะไรแบบเนี้ยอันนี้ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ภาระ ของเราที่จะต้องไปปฏิบัติเรื่องราวที่มันเกิดความยากลำบาก ท่าน เชคอับดุลลอฮ์บุคอรีได้อธิบายต่อนะครับว่า ฟะลายะญิบุอะลัยฮิลิมรอฎิฮิดังนั้นไอ้คนที่เขา มีเสบียงพร้อมพาหนะในการเดินทางก็สะดวกทรัพย์สินในการเดินทาง ก็ มีพร้อมที่จะเดินทางไปถึงเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่สบายคนนี้ก็ไม่วาญิบละไม่เป็นฟัรดูสำหรับเขาในการที่จะต้องไปทำฮัจญ์ฮัตตายาซูละอันฮุ จนกว่าเขาจะ มีร่างกายเป็นปกตินั่นเองก็คือพร้อมละเงินพร้อมร่างกายก็พร้อม วะอิลลัมยะซุลอันฮุ หากว่าเขายังไม่ปกติร่างกาย ยังป่วยยังไข้อยู่เนี่ยฟะอินนะฮูยัสกุตุอันฮุฟัรดุลอาดา แท้จริงคนคนนั้นก็ถือว่าฟัรดูที่เขาจะต้องประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเป็นอันว่าตกไปไม่วาญิบสำหรับเขา นี่ก็ท่านเชคอับดุลลอฮ์บุคอรีได้อธิบายเอาไว้ ต่อมา ท่านเชคอับดุลลอฮ์อัลบุคอรีได้ยกเอาอุลามะ นะครับท่านหนึ่งมาเป็นคำอธิบายเสริมในสิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้ กอลัลอิมามุลกุดามะกอลัลอิมามอิบนุกุดามะ ฟิลมุกนีท่านอิหม่ามอิบนุกุดามะได้กล่าวไว้ในหนังสืออัลมุกนีของท่าน วะยุมนะตุซาลิกะ อันนัลฮัจญ์ อินนามายะญิบุ บิคอมซิชารออิต จากเนื้อหาของความรวมเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นี้ก็คือฮัจญ์นั้นเป็นสิ่งที่ จำเป็น จะต้องอยู่บนเงื่อนไข5ประการ เมื่อไหร่ที่จะเรียกว่าฮัจญ์จำเป็น ฮัจญ์จำเป็นนั้นจะต้องเกิดขึ้นบนเงื่อนไข5ประการ ประการที่1ก็คืออัลอิสลาม ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์นั้น จะต้องเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม วัลอักลุ จะต้องมีสติสัมปชัญญะดังนั้นคนที่ อาจจะไม่สมประกอบทางด้านสมอง เรียกว่าเบอร์ พูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือว่าเป็นคนประเภทปัญญาอ่อนเนี่ย ก็ไม่วาญิบสำหรับเขาที่จะเอาไปประกอบพิธีฮัจญ์ คำถามแทรกขึ้นมาว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการให้ คนหนึ่งคนใดในครอบครัวของเราที่เขาไม่สมประกอบทางด้านสติปัญญาแต่ว่าร่างกายแข็งแรงมีทรัพย์มีสิน แล้วก็ไป ด้วยความสะดวกแต่ว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรอยากจะเอาไปฮัจญ์ด้วยเนี่ยผิดไหม คำตอบก็ต้องบอกว่าไม่ผิดครับ ก็อยากจะให้ ลูกของฉันคนนี้ได้สัมผัสกับชีวิตอิบาดะห์ที่สำคัญ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เขาเกิดมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ทางสมองทางปัญญา แต่ฉันก็มีตังนะ ร่างกายของลูกของฉันก็สมบูรณ์ดีให้เขาเป็นสัมผัสอยู่ใกล้ชิดกับเรา ทำได้ไหมครับได้เพราะเราจะเห็นว่า คนร่ำคนรวย จำนวนไม่น้อยที่พาลูกพาเต้าที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์ทางด้านสมองด้านปัญญา แต่ร่างกายของการเดินทางการปฏิบัติก็ถือว่าทำได้ก็เลยหอบหิ้วกันไปด้วย เรียกว่าซื้อแพ็กเกจร่วมเดินทางไปกับพ่อกับแม่ถือว่าทำได้ นะฮะไม่ได้ห้ามใดๆแต่ว่าอาจจะเป็นภาระ จนกระทั่งตัวเองไม่สะดวกในการดูแลหรือเปล่าอันนี้ก็พิจารณากันอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ต่อมาก็คือวัลบุลูก เด็กที่จะ อยากทำฮัจญ์เนี่ยเขาอยากทำฮัจญ์เนี่ยเอาไปได้ไหมเอาไปได้แต่ถามว่า ฮัจญ์ของเขาที่ทำนั้นเป็นฮัจญ์ที่ ยังไม่นับว่าเป็น ฮัจญ์ที่ผ่านเกณฑ์แล้วเขาจะต้อง ทำฮัจญ์ใหม่นะครับในโอกาสต่อไปของเขาเมื่อเขาอาเกนบาเล็ก ต่อมาก็คือวัลฮุรริยะห์ จะต้องเป็น อิสระนะครับอิสระชนไม่ตกเป็นทาสที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ อันสุดท้ายคือวัลอิสติฏออะห์มีความสามารถทุกๆด้านเลย สติปัญญาครบสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์แต่ว่าตัวเองก็จะต้องมีเงินเพียงพอร่างกายแข็งแรง การเดินทางปลอดภัย คนที่อยู่ทางบ้านนั้นสามารถที่จะ มีทรัพย์สินที่จะดูแล โดยที่ไม่ต้อง นะครับ ไปเดือดร้อนในยามที่เราเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นั่นก็คือหนึ่งในเนื้อหาของคำว่าอัลอิสติฏออะห์ พี่น้องครับรู้สึกว่าเวลาของเราหมดลงตอนนี้ก็ได้เวลามักริบพอดี อินชาอัลลอฮ์เราอาจจะต้อง นำเอาเรื่องนี้นะครับมากล่าวในครั้งต่อไป เกี่ยวกับเรื่องของริซาละห์ที่ท่านเชคอิหม่ามฮุมัยดี ได้อธิบายเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการทำฮัจญ์ในรายละเอียดที่ท่าน เชคอับดุลลอฮ์บุคอรีได้อธิบายไว้ฝากสลามกัน นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามให้เรารับฟังในช่วงต่อไปนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์